เด็กสาวถูกเพื่อนชายในโรงเรียนล้อว่าไม่สวย เพราะทรงผมเปียที่เธอไว้ตั้งแต่เด็ก เธอจึงตัดสินใจ ตัดผมสั้น โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลวันรุ่งขึ้น ระหว่างที่ครูกำลังให้นักเรียนค้นหาข้อมูล อยู่ๆทันทีที่เธอแตะคอมพิวเตอร์ ภาพของพ่อปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอรีบปิดคอมพิวเตอร์อย่างไว แต่ทันใดนั้นคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในห้องก็ดับลงพร้อมกัน ครูที่ตกใจรีบวิ่งเข้ามาบอกว่าฮอลงจอดบนสนามหญ้า และพวกเขามารับเธอไป ชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาคือเพื่อนสนิทของพ่อแม่เธอ หลังจากที่ถูกพาไปยังสถานที่ลับ การสนทนาก็เริ่มต้นขึ้น และเมื่อพูดคุย ชายคนนั้นก็เปิดเผยความจริงอันน่าตกใจ เรื่องราวประหลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นรอบตัวซูซูฮาระ เป็นผลมาจากพลังที่ถูกปิดผนึกไว้ในเปียผมของเธอ และตอนนี้มันได้ถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว ชายคนนั้นจึงประกาศว่าจะส่งบอดี้การ์ดมาคอยคุ้มกันเธอ บอดี้การ์ดคนนั้นกลับเป็นมิยูลูกชายของเขาเอง มิยูไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงให้เขาย้ายมาอยู่โรงเรียนชนบทเช่นนี้ และยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาคอยตามดูแลเด็กสาวที่เขามองว่าเชยอย่างซูซูฮาระทั้งที่ทั้งสองเคยรู้จักกันตั้งแต่เด็ก และในตอนนั้นเขาเคยเกลียดเธอเข้าไส้ เมื่อความอดทนของมิยูถึงขีดสุดเขาจึงหนีออกไปข้างนอก แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้รับบทเรียนแห่งความรักจากพ่อของตัวเองทำให้ซูซูฮาระตัดสินใจย้ายไปโรงเรียน แม้จะอยู่ใกล้กัน มิยูแทบไม่พูดกับเธอเลย เว้นแต่เวลาที่จำเป็นจริง ๆ วันหนึ่งซูซูฮาระได้รับจดหมายจากแม่บอกให้เธอมาพบที่โตเกียว แต่ด้วยพลังลึกลับในตัวทำให้เธอไม่สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ เธอจึงขอให้มิยูเดินทางไปด้วยกัน ทันทีที่ถึงโตเกียว เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มขึ้น ไฟในรถไฟใต้ดินดับวูบ ประตูสถานีไม่ยอมเปิด และแท็กซี่ที่ขึ้นกลับขับวกวนไปมา ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัว มิยูจึงสวมหมวกให้ซูซูฮาระ และขอให้โยสุเกะฮาระช่วยซ่อนกระดาษปิดผนึกพลังของพ่อแม่เธอไว้ ท้องฟ้ามืดครึ้มก่อนฝนจะกระหน่ำลงมา ร่างของซูซูฮาระสั่นสะท้านด้วยความกลัว มิยูจับมือเธอไว้แน่น เขามองไม่เห็นเงาดำที่ตามมา แต่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันน่าหวาดกลัว เมื่อเงาดำเข้าใกล้ มิยูรีบพาซูซูหาวิ่งหนีเข้าไปในโกดังร้าง แต่ทันทีที่เงานั้นเผยตัว มิยูก็ต้องชะงัก เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ใครอื่น แต่คือพ่อของเขาเอง เขาคิดว่าพ่อมาขัดขวาง แต่พ่อกลับพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบว่า พ่อมาเพื่อปกป้อง ในคืนนั้น พวกเขาพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่ง ซูซูฮาระหมดแรงจนหลับไปทันที ขณะที่มิยูยังคงอัดอั้นด้วยความโกรธและสับสน เด็กสาวจากนางาคามิก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธอ เด็กสาวคนนั้นมีใบหน้าคล้ายซูซูฮาระทุกประการ แต่พลังที่แผ่ออกมาก็ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง จนพ่อของมิยูถึงกับคุกเข่าลงและโค้งศีรษะให้เธอด้วยความเคารพ